สวัสดีครับ พบกับช่วง Gen C Reporter ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านร่างกาย และสิ่งแวดล้อมรอบข้าง การเตรียมตัวและการปรับทัศนคติให้มีความพร้อมในการใช้ชีวิต จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนพวกแต้มจังหวัดเชียงใหม่ ที่เขาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข อยู่บนพื้นฐานในการเข้าใจของความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ติดตามได้จากรายงานของนิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุในปี พ.ศ. 2563 ซึ่งถ้านับแล้วก็เป็นอนาคตอันใกล้ในอีก 4 ปีข้างหน้า จึงเป็นที่น่ากังวลว่าประเทศไทยที่กลายเป็นสังคมของผู้สูงอายุ จะส่งผลอย่างไรต่อภาพรวมของประเทศ แต่ที่ชุมชนพวกแต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มผู้สูงอายุยังคงใช้ชีวิตกันอย่างปกติ บนพื้นฐานความเข้าใจในชีวิตของตัวเอง เสียงหัวเราะที่ดังออกมาจากบ้านไม้ทรงล้านนาที่มีอายุเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางบ้านรูปทรงสมัยใหม่ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการคงอยู่ของสิ่งที่มีอายุท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
มีอายุมากแล้วนะเรารู้สึกว่ากำลังวังชาแล้วเราก็ค่อยถอยลงถอยลงเนาะ ทำงานหนักก็ไม่ค่อยได้แล้วทีนี้ ต้องอาศัยลูกหลานนะ ไม่รู้จะทำยังไงไม่การงานก็ไม่มีทำกันเนี่ยมาก็แค่นี้คุยเนี่ยมีแล้วก็กินไปใช้ไปนะตามอัธยาศัยเนาะเรา ก็อยู่ไปเงี้ยแล้วก็นานๆเนี่ยลุงเขาไปทำงานทีนึง ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจ้างแล้วเพราะว่าอายุมากแล้ว
ตาอินและยายมน คู่รักสูงวัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมากกว่า 70 ปี ได้บอกถึงความเข้าใจในชีวิต ว่าต้องรู้จักทำความดีเพื่อให้จิตใจเกิดความผ่องใสร่าเริง อีกทั้งต้องใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ และรู้จักปรับตัว ปรับความคิด แต่ต้องไม่ละทิ้งประเพณีดั้งเดิมของชุมชน รวมถึงรู้จักดูแลตัวเองและผู้อื่น เพื่อให้เกิดการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นการแสดงจุดยืนของตน ว่าถึงแม้จะมีความชราภาพ ก็ไม่ต้องการเป็นภาระของคนในครอบครัวและสังคม
บ่ต้องเป็นห่วงอะเนาะ
เพราะ
พอไปได้เราไป
ไปได้ช่วยตัวได้เนาะ
ช่วย
ได้เลย
ได้เราไปก่อน
ถ้าจะหาถ้าว่าคนจะเป็นห่วงลูกหลานจะเป็นห่วงตอนเราไม่สบายหรือไปเดินไม่ได้แค่นั้นเองทีนี้เราแข็งแรงเราไปได้อยู่ก็ต้องทำใจละทำใจ <laughs> ทำใจแล้วก็จะไม่ต้องคิดอย่างนักอยู่ไปตามเรื่อยๆของเราเนาะ คนเราต้องทำใจเรามีอายุแล้วเราทำใจอยากให้ลูกหลานเป็นห่วงนะ
ยายมนยังบอกอีกว่า การมองโลกในแง่ดีและหมั่นรักษาสุขภาพจิต ก็มีส่วนช่วยให้ชีวิตมีความสุขได้มากขึ้นในช่วงสูงวัย การคิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่คือของขวัญ ย่อมดีกว่าการรู้สึกห่อเหี่ยวกับชีวิตในช่วงบั้นปลาย
เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ คือว่าเพราะว่ามาเราทำมาอย่างนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะเพราะเราไม่มีลูกมีเต้า นอกจากว่า เราก็พยายามทำความดีไว้กับเพื่อนบ้านนะเท่านั้นเอง เขาว่าคนเราอยู่ได้บุญนะ
อายุตึกขนาดนั้นมาให้อยู่ไปก็ไปกับบุญ
เขาให้มาแค่นั้น แล้วแต่บุญ
บุญอยู่ที่
ใครทำบุญมากๆก็
ยาก
อายุยาวหน่อยเนาะ
เราทำ
ก็แล้วแต่ก็ถึงว่านะ
ตาอินกับยายมนถือว่าเป็นตัวอย่างของผู้สูงอายุที่กำลังบอกว่า ถ้ามีความเข้าใจในชีวิต และรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสังคมรอบข้าง ถึงแม้ว่าอายุจะมากขึ้นแค่ไหน แต่ถ้าเราเข้าใจความสูงวัยของตัวเรานั้น ก็ไม่ใช่ปัญหาในการดำเนินชีวิตของตนเอง
การมีทัศนคติที่ดี เข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตและสังคม จะเป็นตัวช่วยให้ผู้สูงอายุอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข ในทางเดียวกันนั่นเอง คนในสังคมก็ต้องพยายามเรียนรู้และพยายามทำความเข้าใจในธรรมชาติของผู้สูงอายุด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ